ครับสวัสดีวันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับผมนะตอนนี้เราก็มากับรถเร็วรถด่วนนะครับอีสานวัฒนานะครับผมขบวนที่ 23 ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีบุ่งหวายนะครับผมนะเขาเรียกว่าล้ออยู่นอกเขตนะนอกเขตสถานีที่ฉันถ่ายแกดูเมื่อกี้คือเครื่องกั้นนะครับผมเครื่องกั้นอัตโนมัตินะครับผมนะก็คือจะเล่าที่เคยบอกเคยกล่าวไว้ว่าจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนฉันชน10ล้อนะ10ล้อบรรทุกข้าวสารอยู่ตรงนี้นะครับผมนะก็นานมาแล้วตอนนั้นเป็นช่างเครื่องสุดหล่อนะหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวว่าอย่างนั้นว่าอย่างนั้นนะครับผมนะสมัยก่อนเนี่ยครับผมนะ ฉันก็เป็นช่างเครื่องนะครับผมก็มีผมก็ล้อก็มาถึงตรงนี้แหละนะครับผมนะก็มี10ล้อนะครับผมวิ่งจากทางขวามาทางขวามันจะมีนะมันจะมีทางแยกอยู่3ทางนะมันวิ่งมาจากทางไหนก็ไม่รู้นะ10ล้อบรรทุกข้าวสารในช่วงเช้าๆเลยกำลังแหกขี้ตามาเลยคงจะง่วงนะครับผมนะแล้วตัวตรงนี้มันไม่มีเครื่องกั้นอะไรเลยนะแล้วก็มาพอก็รอเขาก็เห็นฉันก็เห็นแหละแต่ก็ดูว่าดูใจกันนอนดูใจกันย่อนนะเพราะว่ามันก็เหมือนเบาๆอ่ะเบาๆอ่ะนะครับผมนำก็เบาๆตรงเนี้ยมันจะมีต้นยางใหญ่อยู่รู้สึกว่าเขาจะตัดไปต้นสองต้นหรือมั้งนะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีมากกว่านี้อ่ะต้นยางนะครับผมมันก็ดุยๆแต่ไม่เร็วมาเราก็นึกว่าเขาจะหยุดนะผมก็รอก็เมื่อมันมั่นใจแล้วว่ามันไม่หยุดแน่ผมก็รอเขาก็ตะโกนเลยเอ้ย10 ล้อ นะ10 ล้อนะแล้วผมก็รอเขาก็ไปเลยครับผมนะวิ่งไปแคปท้ายเลยประตูใครประตูมันโดยไม่ได้บอกกล่าวบอกอะไรกันนะต่างคนต่างวิ่งคนละประตูเลยนะครับผมนะฉันก็วิ่งเข้าไปนะเปิดประตูแรกนะประตูที่2นะไม่ได้ปิดประตูนะประตูห้องเครื่องอ่ะพอประตูที่2พอเข้าเปิดประตูที่3นะฉันก็หันมาโอ้โหเห็น ข้างหน้าเลยตอนนั้นยังวัยรุ่นอยู่นะยังวัยรุ่นยังห้าวห้าวบ้าบ้าบออยู่เนาะก็อยากจะเห็นที่ว่ารถไฟมันชน10 ล้อเป็นยังไงอ่ะแกเอ้ยนะชน10 ล้อนะแล้วก็จกไอ้รถจักรมันเป็นรถจักรอันต้อมนะโอ้โหเสียงดังเพลงเหมือนเอฟเฟกต์อะครับผมนะโอ้โหเหมือนแบบเราไปดูหนังสามมิติไอ้ในโรงเมื่อก่อนเขาเรียกอะไรเสียง surround surround นะโครมเพลง นะแล้วก็กระจกมันก็จะแตกเป็นไอ้เม็ดข้าวโพดอะกระจายฟุ้งเต็มเลยเต็มโอ้โหแล้วนี้มันก็ มาเต็มตัวฉันเลยพวกกระจกเศษกระจกเศษกระจกต่างๆนะแล้วว่ามันก็รู้สึกว่ามันจะสั่นไหวนะในความรู้สึกฉันนะแล้วฉันก็ล้มลงอยู่ตรงนั้นนะครับผมแต่ไม่เป็นอะไรนะไม่เป็นอะไรแต่รู้สึกว่ามันวิงเวียนมันงงๆนะครับผมนะแล้วรถก็หยุดนะครับผมนะรถก็หยุดนะทีนี้ ผมก็รอเขาวิ่งฝั่งนู้นฉันวิ่งฝั่งนี้นะครับผมนะ เมื่อรถหยุดสักแป๊บนึงนะผมก็รอเขาก็ได้ยินฉันก็ได้เห็นได้ยินนะไอ้ฝั่งนู้นนะผมก็รอเขาก็ค่อยเปิดประตูห้องเครื่อง ไปดูหน้าแคปนะครับผมนะเขาก็ไม่เห็นฉันเขาก็ตะโกนหาฉันใหญ่เลยนะครับผมว่าไอ้ทัศไอ้ทัศไอ้ทัศจะหากันใหญ่เลยก็ประจวบเหมาะกับไอ้เวรนอนนะจะมีเวรนอนอยู่ที่ขบวนรถนะครับผมนะ เวรนอนอ่ะเขาก็วิ่งมาเลยเพื่อนฉันนั่นแหละนะเป็นเวรนอนแล้วก็ผมก็รอเวรนอนก็วิ่งมาเลยวิ่งมาหานะครับผมนะแล้วก็เรียกฉันใหญ่เลยเพราะว่าไอ้หน้าแคปอ่ะเราชน10 ล้อมัน10 ล้อมันเป็น10 ล้อบรรทุกข้าวสาร นะ10 ล้อบรรทุกข้าวสารเต็มเลยชนโอ้โหหน้าแคปในบี้นะถังดับเพลิงนี่บี้แบนแต่ไปเลยนะครับผมนะแต่ไอ้หน้าแคปเราอะหน้ารถไฟที่แบนเนี่ยมันมีข้าวสารเต็มหมดนะข้าวสารผสมแก้วอะแก้วไอ้กระจกที่แตกนะครับผมนะเต็มหมดเลยแล้วเมื่อก่อนเนี้ยนะพนักงานพวกเราเนี่ยจะเอาข้าวสารนะห่อข้าวสารมันเอาใส่ถุงไปนะเพื่อไปหุงกินเพราะว่ามันหากินยากไปทำกับข้าวกับปลากินใครมีกะปิน้ำปลาอะไรต่างๆก็ หกกระเทียมหอมพริกอะไรใครก็แล้วแต่นะครับผมนะใครคนนู้นถืออันนู้นถืออันนี้ส่วนฉันเอาข้าวสารไปนะทีนี้ทางพอรอเขามาเห็นโอ้โหข้าวสารกระจายเต็มห้องขับเลยอ่ะเขาโอ้โหแล้วมันแบนหมดเลยนะเขาก็เรียกใหญ่เลยนะไอ้ทัดไอ้ทัดไอ้ข้างล่างก็เรียกนะไอ้เราก็มึนนะแปลกก็ไม่เป็นไรแต่มันมึนนะมันไม่สามารถตอบได้จนสักพักตั้งสติได้ก็บอกครับโอ้ยครับแล้วก็โอ้นะครับผมแล้วก็ลุกมานะครับผมนะลุกมาเปิดประตูดูนิดนึงนะเพราะมันเปิดไอ้มาถึงหน้าแคปไม่ได้มันแบนนะจะเงื้อดูโอ้โหมันแบนแต่เลยก็เลยไปลงอีกฝั่งหนึ่งนะก็ลงไปอีกฝั่งหนึ่งก็ไปข้างล่างก็ไปเจอไอ้ช่างเครื่องนะช่างเครื่องกูเวนด้วยความเป็นเรื่องเฮ้ยทัดเป็นไรเปล่าเป็นไรเปล่านะถือในตัวเราเนี่ยโอ้โหนะแก้วเกิลนี่เต็มไปหมดเลยนะเศษแก้วเศษเพราะว่า กระจกมันแตกไงนะครับผมนะ กระจกมันแตกนะครับผมนะเศษแก้วเต็มหมดเลยด้วยความเป็นห่วงเพื่อนนะไอ้ช่างเครื่องที่เวนนอนไม้ทัดเป็นไงมั่งมันเอามือปัดเลยครับผมนะปัดเลยโอ้โหด้วยความเป็นห่วงเพื่อนปัดพอปัดแค่นั้นละแกเอ้ยเลือดไหลย้อยตามมาเลย
2 3 ครับทางสายด้วยครับ468ชาลีเรียบร้อยครับ
เลือดไหลตามมาเลยแกเอ้ยโถ่เอ้ยฉันอุตส่าห์เหนียวมาตั้งนานนะครับผมนี่ก็คือเครื่องกั้นตรงนี้แหละครับผมนะที่ฉันชน10 ล้อแล้วก็มีเรื่องเล่าเนี่ยครับผมนะโอเคนะครับรถไปแล้ว วันนั้นใครมาถามไอ อะไรว่าที่จะไปเป็นชอแล้วอะ ที่มาสอนพวกนักเรียนวิศ